ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงจากทิดบ้วนบางปลาม้า อดิศักดิ์บ้วนกียาพันธ์นะครับ ผมกำลังคุยกับท่านในหัวข้อเรื่อง การสร้างกองกำลังต่อสู้สาธารณภัย การจะสร้างอย่างนี้ ไม่จำเป็นต้องไป ตั้งหน่วยงานใหม่ไม่จำเป็นเลยครับ เราใช้หน่วยงานที่มี จะเป็นทัพบกทัพเรืออากาศ ตำรวจ และปภ.องค์กรมูลนิธิภาครัฐเอกชน แต่จะต้องอยู่ภายใต้ การบัญชาการของ ผู้บัญชาการกองกำลังต่อสู้สาธารณภัย นะครับ ตัวอย่างกรณีพี่น้องเห็นไหมครับว่าที่น้ำท่วมที่แม่สาย ขณะที่น้ำกำลังท่วมชาวบ้าน จำเป็นจะต้องทิ้งบ้านออกมา หลายคนไม่กล้าทิ้งบ้านออกมาเพราะอะไร เพราะมันก็ปรากฏว่า มีขโมย เข้าไป ขโมยทรัพย์สิน และก็ข้าวของของชาวบ้าน เพราะฉะนั้น มันจะแบ่งการช่วยเหลือเป็นช่วงๆครับ การทำงานของกองกำลังนี้ มันจะช่วยก็คือว่า ภาวะ วิกฤต สมมติน้ำมา อย่างแรง เหมือนที่เกิดขึ้น ที่แม่สายเชียงรายโดยเฉพาะที่แม่สายนะฮะ ที่แม่น้ำสาย ถ้าเกิดกรณีอย่างนี้ น้ำมาแรงมากเร็วมาก เราต้องใช้ใครเข้าไป เรือท้องแบนสู้ไม่ไหว เรือหางสู้ไม่ได้ กระแสน้ำแรง เจ็ตสกี ก็จะต้องแบ่งอีกนะครับ เจ็ตสกีระดับพรีเมียร์ลีก เจ็ตสกีระดับแชมเปี้ยนชิพ เจ็ตสกีระดับดิวิชั่น 1 2 3 ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะทำได้ จะต้องผ่านการฝึก อบรมมาอย่างดี เพราะฉะนั้นช่วงที่กำลังวิกฤต สิ่งที่จะตามมาก็คือว่า ช่วยเหลือผู้ที่จะถูกน้ำท่วม ช่วยเหลือผู้ที่ถูกน้ำพัดพา ช่วยเหลือผู้ที่ป่วยติดเตียง นะฮะให้ออกมาก่อน และหน่วยส่งกำลังบำรุงเรื่องอาหาร ฝ่ายพลาธิการฝ่ายอาหาร จะตั้งโรงครัว ตรงไหน อย่างเร่งด่วนเพราะทุกคนสิ้นเนื้อประดาตัว นะฮะมีแต่ชุดที่สวมใส่อยู่ นอกนั้นจมอยู่ใต้ดินโคลนทั้งหมด อย่างนี้ครับหน่วยแรกนี่จะต้องเข้าไป เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า เมื่อน้ำท่วมแม่สายทุกหน่วยเข้าไป ที่แม่สาย พอน้ำลด หน่วยนี้ ถอนกำลัง แล้วไปไหน ไปรองรับน้ำที่ จังหวัดเลย หนองคาย นะฮะบึงกาฬ แล้วก็ไล่มาถึงนครพนมมุกดาหาร นะฮะอำนาจเจริญแล้วก็อุบลราชธานี แต่ ท่านลองดูภาพ หลังน้ำลดลงแล้ว ไม่ได้แปลว่าหลังน้ำลดแล้วทุกอย่างมันจบมันไม่จบ มันทิ้งอะไรไว้ครับ ดิน โคลน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นน้ำท่วมแบบชายฝั่งโขงแบบริมแม่น้ำท่าจีนบ้านผม นะหรือหลายที่ที่มันค่อยๆน้ำค่อยๆลดน้ำค่อยๆขึ้น ไอ้อย่างนั้นตอนน้ำกำลังจะลดลง นะฮะเราจะใช้ อุปกรณ์ ที่เอามาล้างพื้น โดยใช้น้ำวักล้างไปเรื่อยๆ มันจะเกลี้ยงโดยทันที แต่ตัวอย่างกรณีศึกษาอย่างที่แม่สายนั้นไม่ใช่ครับ ที่แม่สายดินโคลนเต็มเลย ผมพูดใน FM 100.5 พิธีกรบอก เราก็ใช้รถ แบ็คโฮ ใช้รถแทรกเตอร์ ไปไถผมบอกว่าอันนั้นน่ะช่วยได้เฉพาะ ที่เป็นถนน หรือพื้นที่กว้างๆแล้วถ้าอย่างในบ้านล่ะ ในตัวบริเวณบ้านในบ้านเขาเลยอ่ะ นะ ดินถมเข้าไปสูงตั้งเมตรครึ่ง ในบ้านมีกันอยู่3คน เขาจะไปขุด เขาจะไป เอาดินได้ยังไงเขาจะเข้าบ้านได้ยังไงในเมื่อดินมันอัดประตูบ้านบ้านเราใช้ระบบประตูปิดเปิด อย่างนี้ครับ ผมก็ยกตัวอย่าง มันต้องมีหน่วยกำจัดดินโคลน ซึ่ง เครื่องมือขนาดเล็ก ถ้าดินแข็งจะเข้าไปขุดไปเอาออกมายังไง รถแบ็คโฮมก็เข้าไม่ได้ มันต้องใช้เครื่องมืออะไรแต่ผมบอกว่า ให้ผมยกตัวอย่างว่า อย่างรถดูดซ่วม รถดูดซ่วมที่ไปดูดซ่วมที่เต็มเนี่ย แต่ผมจะเรียกให้ดูหน้าดูหน่อยว่า รถดูดโคลน หมายความว่ารถสามารถวิ่งเข้าไป แล้วจ่อสายเข้าไปในบ้าน นะถ้าดินแข็ง นะเราจะต้องมีน้ำนำ ปล่อยน้ำเข้าไป ให้เหมือนน้ำยังท่วมอยู่ เสร็จแล้วก็มีเครื่องตี ให้ดินเหล่านั้นเนี่ย ที่แข็งๆเนี่ยมันอ่อนตัว แล้วก็มีเครื่อง ดูด นะรถคันหนึ่งพ่นน้ำอีกคันหนึ่งดูดโคลน นะแล้วก็จะเอาไปไว้ที่ไหนยังไงก็เอาไว้ มันจะหมดไหมครับจากในบ้าน ไม่หมด มันจะมีซอกเล็กซอกน้อย คราวนี้ผมเปรียบเทียบว่าเหมือนใช้ทหารราบ ก็จะต้องมีคน นะ มีสะพายเป้ มีถัง เหมือนกับถังฉีดยาฆ่าแมลง แต่ไม่ได้ไปฉีดยาฆ่าแมลง คนหนึ่งฉีดน้ำอีกคนหนึ่งดูดครับ มีหัวเนี่ยแต่ไม่ได้ฉีดดูด คนหนึ่งฉีดน้ำอีกคนหนึ่งดูดดูดตามซอกบันไดตามอะไรตามอะไรต่างๆเพื่อให้บ้านช่องห้องหอของเขานั้น สะอาด ของแบบนี้ต้องฝึก ต้องสร้างกองกำลังขึ้นมา จะเป็นทหารหรืออะไรก็แล้วแต่แต่อย่างกรณีน้ำกำลังท่วมเนี่ย ตำรวจ ก็ต้องตระเวน คอยสอดส่องดูแลว่า มีขโมยขโจร นะมา ปล้นสะดม คนที่ทิ้งบ้านทิ้งช่องไปหรือไม่ นะครับเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่ตามลำดับ พอจบจากนั้นบ้านเริ่มสะอาด คราบขี้โคลน นะแล้วก็ความสกปรกที่เกิดขึ้นโดยทั่วไป คราวนี้เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ต้องตามเข้าไป ดูแลอะไรฮะเรื่องสุขาอนามัย ในขณะเดียวกัน กองกำลัง จะเรียกว่ากองรบฝ่ายช่าง นิสิต นักศึกษา ที่เกี่ยวกับเรื่องของทางช่างอาชีวะ จะต้องมีกองกำลังโดยนำนักศึกษาเหล่านี้เข้าไปช่วย ไปซ่อมบ้านไปโบกปูน ไป ฉาบปูนไปทาสี นะน้องๆนักเรียนนักศึกษาจะต้องเข้าไปช่วยทำความสะอาดไหม นะเนี่ยครับจะต้องช่วยกันอย่างเป็นองคาพยพหลังจากบ้านช่องห้องหอ กลับคืนสู่สภาพเดิมแล้ว ฝ่ายนโยบาย ในระหว่างประเทศไปหารือกัน ในขณะเดียวกัน น้ำท่าที่ท่วม ในเรือกสวนไร่นา ทำไง กระทรวงเกษตร ต้องเตรียม เมล็ดพันธุ์ กิ่งพันธุ์ท่อนพันธุ์ ที่จะส่งเสริมฟื้นฟู เงินที่จะบูรณะแต่เรื่องเงินเดี๋ยวผมพูดทีหลัง และในขณะเดียวกันถ้าเป็นชาวบ้านร้านตลาด นะฮะ องค์กร ใหญ่ๆที่จะช่วยเขา ผมสมมติคุณเคยขายของ คุณเอาของไปขายเลย ทุกทีเนี่ย3 เดือนเก็บสตังค์อันนี้ผมให้6 เดือนเลย นะอันนี้ก็ปลาใหญ่ก็ช่วย ปลาเล็ก นะและเราก็ฟื้นฟู ในขณะเดียวกัน หลวง ไม่ต้องรอให้เขามาขอตังค์นะ ท่านดูเลยครับ พื้นที่น้ำท่วมเนี่ยบ้านเลขที่ไหนมั่ง ให้เป็นบ้านก็ได้ บ้านนี้ เบื้องต้นเอาไปเลย บ้านละ10,000รับไปเลย เพื่อที่จะไปฟื้นฟูชีวิต น้ำที่มาแรง อย่างแม่น้ำกก ที่ไหลมา พัดพาเอารีสอร์ท 5-6 หลัง หายไปต่อหน้า เจ้าของกอดกับลูกแล้วร้องไห้ พี่น้องครับนี่คือวิธีคิด แบบทิดบ้วนบางประมา ผมหวังว่า จากนี้ไป เราจะต้องสู้กับ ภัยหนาว ภัยแล้ง ภัยพิบัติจากน้ำท่วม วาตภัย และขอพระสยามเทวาธิราช คุ้มครอง นะฮะด้วยการที่เรามาช่วยกันปลูกป่าเพราะถ้าป่าเราหนาแน่นกว่านี้ ท่อนซุงท่อนไม้กิ่งไม้ และน้ำจะไม่มาแรงและรวดเร็วขนาดนี้ และถ้าท่านเห็นด้วยกับทิดบ้วนบางประมะ ก็ช่วยนำเอาสิ่งที่ผมพูดนั้น ไปนำเสนอผู้เกี่ยวข้องในบ้านเมืองนี้ด้วยนะครับและขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวงนะครับและขอแสดงความเคารพในน้ำใจไมตรีของทุกท่านที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันในยามนี้ครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID Line สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้หรือจะเป็น PM สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสารอินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร